หุ่นพยนต์เงาพยนต์อาถรรพ์ ในผืนป่าเร้นลับสุดปลายทางแห่งความศรัทธามีตำนานเล่าขานถึงหุ่นไม้แกะสลักโบราณตัวหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เพียงวัตถุธรรมดาแต่คือสิ่งที่มีชีวิตด้วยแรงอาถรรพ์จากธรรมชาติจัดเป็นทนสิทธิ์ อันทรงพลังและน่าสะพรึงกลัว ชายหนุ่มผู้หนึ่งได้ครอบครองมันโดยบังเอิญ โดยไม่ล่วงรู้ถึงดวงวิญญาณเร้นลับที่ถูกผนึกไว้ภายใน แรกเริ่มหุ่นพยนต์ดุจดังผู้พิทักษ์นำพาโชคลาภคุ้มภัยจากสิ่งชั่วร้าย ทว่าเมื่อกาลเวลาผ่านไปความคุ้มครองกลับกลายเป็นเงาคุกคาม เหตุการณ์ประหลาดพิลึกกือเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขาเสียงกระซิบแผ่วเบาในยามวิกาล เงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหวในความมืดมิดและการเสียชีวิตอย่างปริศนาของผู้คนใกล้ชิด ทำให้ชายหนุ่มตระหนักว่าหุ่นทนสิทธิ์ตัวนี้ไม่ใช่เพียงผู้ปกปักแต่เป็นผู้กุมความลับและคำสาปที่ตามติด เขาจำต้องออกเดินทางเพื่อสืบค้านหาความจริงอันดำมืดเบื้องหลังกำเนิดของหุ่นพยนต์วิญญาณที่ถูกจองจำในเนื้อไม้และที่มาของอาถรรพ์ที่กัดกินชีวิต เส้นทางที่เต็มไปด้วยปริศนาและความหวาดผวาจะนำพาเขาไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึง เรื่องราวจะเผยปมปริศนาทีละน้อยผ่าน5ช่วงเวลาแห่งความระทึกขวัญ ที่จะนำพาทุกท่านดำดิ่งสู่ห้วงลึกแห่งอาถรรพ์และเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าขนลุกที่หุ่นพยนต์ตัวนี้ซุกซ่อนไว้ ในผืนป่าทึบเบื้องหลังภูผาอันเร้นลับซึ่งผืนดินร่ำไปในสายหมอกควันจางเมื่อยามสนธยา ที่นั่นมีตำนานกระซิบเล่าขานถึงสิ่งเร้นลับอันหลับไหลรอคอยการตื่น เมฆชายหนุ่มผู้มีหัวใจผูกพันกับผืนป่ามาแต่กำเนิดก้าวเท้าลึกเข้าไปในดงพฤกษาที่น้อยคนจะกล้าเหยียบย่ำสรรพเสียงแห่งไพรก้องกังวานดุจดนตรีศักดิ์สิทธิ์ใบไม้แห้งใต้ฝ่าเท้ากรอบแกรบเป็นจังหวะเชื่องช้า ดวงตาคมกริบของเขากวาดมองสำรวจทุกซอกมุมจนกระทั่งสายตาปะทะเข้ากับบางสิ่งใต้รากไม้ใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนแทบจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง มันคือหุ่นไม้แกะสลักเก่าแก่ตัวหนึ่งรูปร่างบอบบางคล้ายร่างมนุษย์ ที่ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางเงามืด ทว่าทุกรายละเอียดบนเนื้อไม้นั้นประณีตพิสดารชวนให้รู้สึกขนลุกซู่ ผิวไม้ดำคล้ำขึ้นเงาจากกาลเวลาที่ผ่านเลยดุจหินเหล็กไฟดวงตาที่แกะสลักลึกลงไปในเนื้อไม้ดูราวกับมีชีวิตจ้องมองเขากลับมาอย่างว่างเปล่า แต่เปลี่ยนไปด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เกินจะหยั่งถึง เมฆรู้สึกได้ถึงกระแสความเย็นเยือกบางเบาที่แผ่ซ่านออกมาจากหุ่นไม้ตัวนั้นราวกับมันหายใจอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ก็มิได้สร้างความตระหนกเขากลับรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าหามันอย่างไม่อาจต้านทานพลางเอื้อมมือไปสัมผัสเนื้อไม้ที่เย็นเฉียบ เขานำหุ่นไม้กลับมายังกระท่อมกลางป่าของตนจัดวางมันไว้บนหิ้งไม้เก่าๆที่อยู่เหนือเตาไฟ เสียงของป่าในยามค่ำคืนยังคงขับกล่อมแต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป ความเงียบสงัดที่เคยเป็นมิตรกลับแฝงไว้ด้วยความรู้สึกถึงการมีอยู่ของบางสิ่ง ที่ไม่ใช่ตัวเขาเพียงลำพัง หุ่นไม้ทนสิทธิ์นั้นยังคงตั้งนิ่งไร้การเคลื่อนไหว หากแต่เมฆรู้สึกได้ถึงแรงอารมณ์อันอ่อนไหว ที่ลอยวนอยู่รอบตัวมันดุจลมหายใจที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่ความหวาดกลัวทว่ากลับเป็นความรู้สึกทึ่งงันและเปี่ยม ด้วยความหวังอันริบหรี่ราวกับว่าหุ่นตัวนี้เป็นกุญแจไขไปสู่ความลี้ลับบางประการที่กำลังจะเปิดเผย วันเวลาล่วงเลยผ่านไปดุจสายน้ำที่รินไหล เมฆเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงรอบกายการงานในป่าที่เคยตรากตรำกลับราบรื่นอย่างน่าประหลาด สัตว์ป่าที่เคยขี้ขลาดกลับเข้ามาใกล้ชิดต้นไม้ที่เขาปลูกออกดอกออกผลกองงามเกินคาดหมาย ชีวิตของเขารุ่งเรืองขึ้นผิดหูผิดตาทว่าในความโชคดีนั้นกลับมีเงาแห่งความผิดปกติฉายซ้อนเข้ามาในชีวิต เมฆเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในยามวิกาลดุจเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้แห้งทว่ามันกลับแฝงสำเนียงอันแหลมคมคล้ายผู้คนพูดคุยกันอย่างโหยหวนในความฝัน บางครั้งยามดึกสงัดเขาจะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างเตียง แม้จะลืมตาตื่นขึ้นมาพบเพียงความมืดมิด และเงาตะคุ่มของข้าวของในกระท่อม หากแต่ความรู้สึกที่ว่านั้นจริงแท้ยิ่งกว่าจริง เมฆพยายามปลอบตัวเองว่าเป็นเพียงความเหนื่อยล้า และจินตนาการทว่าเหตุการณ์กลับทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งของในกระท่อมบางครั้งก็เคลื่อนย้ายไปเองอย่างไร้สาเหตุ ห่อสมุนไพรที่แขวนไว้เหนือเตาไฟกลับร่วงหล่นลงมาเองในยามที่ไม่มีลมพัด หรือเสียงฝีเท้าเบาๆที่ก้าวไปมาบนพื้นไม้กระดานในห้องนอนยามที่เขากำลังเคลิ้มหลับ ความหวาดระแวงเริ่มกัดกินจิตใจของเมฆจนกระทั่งคืนหนึ่ง หลังจากที่เสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ดังขึ้นชัดเจนและใกล้ตัวเขามากยิ่งขึ้น เขาก็ตัดสินใจที่จะหาคำตอบ เมฆลุกขึ้นมาจุดตะเกียงน้ำมันสว่างวาบ เขากวาดสายตามองไปรอบห้องแต่ก็ไม่พบสิ่งใดผิดปกติ สิ่งเดียวที่ยังคงตั้งนิ่งอยู่บนหิ้งเหนือเตาไฟคือหุ่นไม้ทนสิทธิ์ตัวนั้น ดวงตาที่แกะสลักลึกลงไปในเนื้อไม้ดูราวกับกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาทว่า ในความว่างเปล่านั้น เมฆกลับรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่กำลังแผ่ขยายออกมารอบตัวมัน ไม่นานหลังจากนั้นชาวบ้านใกล้เคียงเริ่มพูดถึงเรื่องราวแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นกับพวกเขา บ้างก็เล่าถึงสัตว์เลี้ยงที่ล้มตายลงอย่างกระทันหัน โดยไม่ทราบสาเหตุบ้าง ก็พบเห็นเงาดำทะมึนวูบไหว ในความมืดมิดยามค่ำคืน เรื่องราวเหล่านี้ค่อยๆคืบคลานเข้ามาสู่โสตประสาทของเมฆ และทุกครั้งที่ได้ยินเขามักจะหันไปมองหุ่นไม้บนหิ้งด้วยความรู้สึกที่ปนเปกันระหว่างความสงสัย และความหวาดกลัว เขายังคงไม่สามารถหาคำตอบใดๆให้กับปรากฏการณ์เหล่านี้ได้ทุกอย่างยังคงคลุมเครือ และคำตอบเดียวที่เขานึกออกก็คือหุ่นไม้ทนสิทธิ์ตัวนี้อาจจะไม่ใช่แค่สิ่งนำโชคอย่างที่เขาเคยคิด ความมืดมิดในราตรีเริ่มเป็นมิตรน้อยลงทุกทีเสียงกระซิบแผ่วเบาที่เคยห่างเหิน เริ่มโอบล้อมกายเมฆราวกับลมหายใจเย็นเยือก กรีดแทงเข้ามาในโสตประสาทอย่างชัดเจนขึ้นทุกคืนยามที่เขาเคลิ้มหลับมันไม่ใช่เสียงลม หากเป็นถ้อยคำที่คล้ายจะพึมพำถึงบางสิ่งบางอย่างที่เข้าใจได้ยากทว่าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอาฆาต เมฆพยายามหลับตาข่มนอนแต่ภาพเงาตะคุ่มที่เคยเลือนรางกลับปรากฏชัดเจนขึ้นทุกที ดวงตาของหุ่นไม้บนหิ้งราวกับมีแสงเรืองรองอ่อนจางในความมืด คืนหนึ่งความหวาดกลัวแปรเปลี่ยนเป็นความจริงอันโหดร้ายเมื่อเขาตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยสัมผัสเย็นเฉียบที่ข้อเท้า ผิวหนังของเขารู้สึกเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นกระชากลากดึงเสียงกระซิบข้างหูกลายเป็นเสียงคำรามต่ำในลำคอราวกับปีศาจร้ายกำลังยืนประชิด ร่างของเขาถูกยกขึ้นจากพื้นเตียงชั่วขณะหนึ่งก่อนจะถูกกระแทกลงอย่างแรงจนจุกอก เมฆพยายามตะโกนร้องแต่เสียงกลับหายไปในลำคอหางตาเห็นเงาดำทะมึนวูบผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็วก่อนที่จะกลับไปสงบนิ่งอยู่บนหิ้งดังเดิม บรรยากาศในห้องเย็นเยือกจับขั้วหัวใจของเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เผชิญอยู่มิใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปมันคืออาถรรพ์ที่ต้องการชีวิตและกำลังคืบคลานเข้ามาทุกขณะจิต หลังจากคืนนั้นเมฆแทบไม่มีสติจะทำอะไรเขาพยายามที่จะกำจัดหุ่นไม้ทนสิทธิ์ทิ้งไป แต่ทุกครั้งที่คิดจะแตะต้องมันความเจ็บปวดร้าวก็แล่นแปลบปลาบไปทั่วร่างดุจไฟฟ้าช็อต เขาตัดสินใจออกเดินทางไปยังหมู่บ้านเก่าแก่ริมป่าลึกเพื่อค้นหานักบวชผู้เฒ่าที่ร่ำลือกันว่ารู้เรื่องราวอาถรรพ์ นักบวชผู้เฒ่ามองเมฆด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาแต่ก็แฝงไว้ด้วยความเศร้าสร้อย เขาพูดขึ้นว่า เจ้าหนุ่มเอ๋ยหุ่นตัวนี้ไม่ใช่ปีศาจร้ายแต่มันคือวิญญาณแห่งความอาฆาตแค้นที่ถูกจองจำมันมิได้ต้องการทำลายชีวิตผู้ใดหากแต่มันปรารถนาเพียงการปลดปล่อย จากพันธนาการอันทรมานที่ถูกผนึกไว้ในเนื้อไม้แห่งชีวิตนี้ และการที่เจ้าได้ครอบครองมันนั้นมิใช่เรื่องบังเอิญ ทว่ามันคือชะตากรรมที่นำพาเจ้ามาเพื่อเป็นผู้ปลดปล่อย หากเจ้าไม่ทำเช่นนั้นวิญญาณที่ถูกกักขังจะไม่มีวันสงบ และจะดึงพาชีวิตที่รายล้อม เจ้าจมดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความมืดมิดชั่วนิรันดร์ เมฆรู้สึกราวกับถูกฟ้าผ่า ความจริงที่นักบวชผู้เฒ่าเปิดเผยนั้นพลิกผันทุกสิ่งที่เขาเคยเข้าใจ หุ่นไม้ที่เขาคิดว่าเป็นศัตรูแท้จริงแล้วคือเหยื่อที่กำลังทุกข์ทรมาน และเขาก็คือผู้ที่ถูกลิขิตให้เป็นทั้งผู้แบกรับชะตากรรม และผู้ปลดปล่อยในคราวเดียวกัน เมฆกลับมายังกระท่อมอีกครั้งพร้อมด้วยหัวใจที่หนักอึ้งแต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น เขาจ้องมองหุ่นไม้ทนสิทธิ์ดวงตาที่เคยเป็นบ่อกเกิดแห่งความหวาดกลัวบัดนี้กลับเห็นเพียงเงาแห่งความทุกข์ระทมที่ถูกจองจำ คำกล่าวของนักบวชผู้เฒ่าที่ว่าการปลดปล่อยวิญญาณมิใช่การทำลายหากเป็นการคืนสู่สภาวะอันควรจะเป็น ยังคงก้องกังวานในห้วงความคิด และนั่นคือหนทางที่เมฆต้องเดิน รุ่งอรุณของวันใหม่ เมฆอุ้มหุ่นไม้ทนสิทธิ์ไว้แนบอกก้าวเท้ากลับเข้าสู่ผืนป่าทึบอีกครา มุ่งหน้าสู่ต้นไม้ใหญ่รากพันโยงที่ซุกซ่อนความลับแห่งการกำเนิดมันคือจุดเริ่มต้น และจะต้องเป็นจุดสิ้นสุด เขาวางหุ่นไม้อย่างแผ่วเบาลงบนผืนดินใต้รากไม้ที่กอดรัดกันแน่นดุจดังเปลที่โอบอุ้มมานับร้อยปี สายลมโบราณพัดหวีดหวิวผ่านกิ่งก้านใบไม้แห้งร่วงหล่นลงมา เป็นวงรอบราวกับกำลังจัดพิธีศักดิ์สิทธิ์ เมฆหลับตาลงสูดลมหายใจลึกช้า เขาไม่ได้ร่ายมนต์คาถาไม่ได้ท่องบนสิ่งใดทว่าส่งกระแสจิตแห่งความเมตตาและขอขมาผ่านหุ่นไม้ไปยังวิญญาณที่ถูกกักขัง เขาพูดขึ้นว่า ข้าขออภัยที่ได้ดึงเจ้าจากที่แห่งนี้ข้ามิได้ล่วงรู้ถึงความทุกข์ทรมานของเจ้า บัดนี้ข้าขอมอบอิสระคืนให้แก่เจ้าได้โปรดปลดปล่อยตัวเองเถิด ทันใดนั้นผืนดินสถานสะเทือนเบาๆเงามืดทะมึน ที่เคยเกาะกินหุ่นไม้ มานานนับศตวรรษค่อยๆสลายตัวไปดุจจันไฟที่จางหาย หุ่นไม้ทนสิทธิ์นั้นไม่แตกสลายไม่ลุกเป็นไฟทว่ามันกลับอ่อนตัวลงช้าๆ ผิวไม้ที่เคยดำคล้ำเริ่มซีดจางลงเรื่อยๆราวกับชีวิตที่ถูกดูดกลืนคืนกลับไปสู่ผืนป่า ดวงตาที่เคยจ้องมองอย่างว่างเปล่าบัดนี้กลับดูสงบนิ่งแผ่วเบา และค่อยๆเลือนหายไปในเนื้อไม้ที่กลืนไปกับรากไม้ใหญ่ เมฆรู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลที่จางหายไปจากรอบกายความเย็นเยียบที่เคยจับขั้วหัวใจพลันมลายสิ้น สรรพเสียงแห่งไพรก้องกังวานอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ความหนักอึ้งในอกของเขาคลายลงกลายเป็นความโล่งอกที่เจือด้วยความเศร้าสร้อย เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมานได้ทำในสิ่งที่ชะตากำหนด แต่ในความสงบนั้นเมฆก็รู้ดีว่าบางสิ่งได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ดวงตาของเขายังคงจดจำเงาดำที่เคยคืบคลานในยามวิกาลเสียงกระซิบที่เคยกรีดแทงโสประสาทและสัมผัสเย็นเฉียบที่เคยสร้างความหวาดผวา หุ่นไม้ทนสิทธิ์ได้จากไปแล้วทว่าตำนานของมันจะยังคงอยู่ไม่ใช่ในฐานะสิ่งของ หากแต่เป็นประสบการณ์ที่สลักลึกในจิตวิญญาณเป็นบทเรียนอันน่าสะพรึงกลัวที่ว่า แม้แต่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติก็อาจซ่อนเร้นความทุกข์ระทมที่รอคอยการปลดปล่อย และบางครั้งการเผชิญหน้ากับความมืดมิดที่สุดก็อาจนำพาไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งที่สุด แต่ก็ทิ้งรอยแผลเป็นที่ไม่มีวันจางไปจากหัวใจของผู้ที่ได้สัมผัสมัน